คุณ วันนี้นะครับ วันนี้ก็สนุกสนานนะครับ ดีใจที่ได้เจอกับทุกคนแล้วก็มอบความสุขให้กับทุกคนนะครับ ในแบบ ของขวัญของเรานะครับผม
ก่อนที่จะมีงานเนี้ยมีการไปถ่ายแฟชั่นมาก่อนเนาะบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริง ๆ แล้วตอนถ่ายแฟชั่นก็ไม่ต่างจากตอนนี้เลยครับผมก็สนุกสนานแล้วก็แต่ละคนก็ได้ชุดที่แบบดูมีสไตล์ แต่ละคนมันจะมีแบบสไตล์ของแต่ละคนนะเนาะ
จริงๆวันที่แฟชั่นน่ะมันมีหลายชุดด้วยใช่ไหม
เราก็ ใช่
แต่วันนี้เลือกมาแค่ชุดเดียว
ใช่ก็คือชุดที่หล่อเท่ที่สุดนะฮะ
แล้วใครโซนที่สุดคะ
ครับ
ในวันนั้นใครโซนที่สุด
ใครโซนที่สุดเหรอครับ น่าจะเป็นพี่คิมครับ พี่คิมก็โซนที่น่าจะโซนที่สุดแล้วครับ ดูไม่น่าโซน
<laughs> ผมไม่ซน
ออกไป EP แรกกระแสเป็นไงบ้างคะ
Gen Y The Series Season 2 EP แรกนะครับ ก็กระแสดีนะครับผม แล้วก็ติดเทรนด์ทวิตเลยนะติดเทรนด์ทวิตโลกด้วย
ติดเทรนด์โลกด้วยต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
ใช่ขอบคุณ แฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การ support ของเราเป็นอย่างดีนะครับผม ยังไงก็รอดู EP 2 มันต้องปังกว่าแน่นอนครับผม เพราะว่า EP แรกนี้เราก็
เป็นแค่ออเดิร์ฟ
เน้นเป็นแค่แบบเล่าเรื่องไปก่อน แบบโปรยไปก่อนครับผม
คาดหวังยังไงบ้างกับซีซั่นนี้
จริง ๆ แล้วเราคาดหวังสิ่งที่คาดหวังครับ ก็คงให้คนดูชอบก็พอครับผม คนที่เข้ามาแวะเวียนมาดูอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ ชื่นชอบพวกเราอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็น่าจะสนุกไปด้วยครับผมกับ EP 1และเชื่อว่าก็จะดู EP 2 ต่อไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวจะมีผลงานต่อเนื่องกันใช่ไหมคะ
ของผมมีหนังด้วยครับ มีหนังบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงครับผม ก็ 27 มกราถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมีซีรีส์คู่ แต่ยังไม่บอกว่า
ต้องรอติดตามนะครับ
จะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ
แล้วปล่อยเพลงของค่ายมา เพลงที่เพิ่งปล่อยมาของค่าย
เพลงคริสต์มาสเพลงคริสต์มาสก็โอ้โห
อ๋อเพลงของค่าย
ต้องบอกเลยว่าทุกคนทำงานหนักจริงๆ โดยเฉพาะคุณคอปเตอร์นะครับผมก็เป็นทั้ง
ใช่ใช่
produce เป็นทั้งโอ้โห เป็นทุกอย่างครับ
อืม
ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบเพราะว่าเป็นของขวัญที่เราตั้งใจจะมอบให้กับทุกคนนะครับสองเพลงนี้นะครับ
วันนั้นถ่าย MV เลิกกองตี 3เลยเหรอคะ
โหดึกมาก
ใช่ครับวันนั้นเลิกกองตี 3คือถ่ายตั้งแต่เราถ่ายตั้งแต่กี่โมงนะฮะ
เช้านะเราไปตั้งแต่เช้านะเช้าจริง
เช้าเลย เช้าถึงตี 3ก็รู้สึกว่าเหนื่อยล้าแต่ว่า มันเป็นของขวัญให้กับทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อยู่จะอยู่ถึงตี 5 6 โมงเราก็ต้องอยู่เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราตั้งใจที่จะมอบให้กับทุกคนจริงๆครับ
ๆเดี๋ยววันนี้กลับตี 5กัน
เฮ้ยเอางั้นเลยนะครับ
เพลงนี้ส่งถึงแฟนๆด้วยใช่ไหมคะเพลงคริสต์มาสนี้ส่งถึงแฟนๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ Star Hunter จะมอบของขวัญให้กับแฟนๆนะครับผมใช่ก็เป็น เหมือนกล่องของขวัญในวันคริสต์มาสให้กับทุกคนนะครับ ยังไงก็ลองเปิดเข้าไปฟังดูได้ อาการเป็นไงฮะ
อาการผมตาอักเสบก็อาการมันก็จะตื่นเต้นหน่อยๆนะครับไม่ได้เจอทุกคนนาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตาเป็นยังไงบ้างฮะ
อ๋อตาใช่ไหมตาก็สบายดีครับอยู่กับยาย
ตาเอ้ยไม่ใช่
อ๋อดวงตาใช่ไหม
ดวงตาดวงตา
ที่หลังต้องถามให้ชัดๆโอเคก็ตอนนี้ก็บวมน้อยลงครับแต่ว่า
อ๋อโอเคครับ ก็ยังนิดนึงอยู่
ยังไม่หายก็เลย
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ75
75แล้วอีกนิดเดียวจะได้ถอดแว่น
ก็เลยใส่แว่นดำนะเพราะว่าแต่งตาแล้วกลัวมันจะอักเสบแล้วจะไม่ทันถ่าย
ใช่
Gen Y อ๋อได้
อ่ะคุณฝาก
ได้ ก็ยังไงก็ฝาก Gen Y The Series นะครับซีซั่น2นะครับผม กับบาสแล้วก็เพื่อนๆใน Star Hunter นะครับทุกวันอังคารใช่ไหม
วันอังคารเวลา5 ทุ่ม
ทุกวันอังคารเวลา 5 ทุ่มนะครับทางช่อง3กด33แล้วก็ ทาง
สามารถดู uncut ได้ใน iQIYI นะครับผม
ได้ทางไอชี
5 ทุ่ม 20นะครับผมฝากด้วยครับแล้วก็ฝากเพลงใหม่ของพวกเราด้วยนะครับของทั้ง Star Hunter เลยก็คือของขวัญ2ชิ้นนี้ฝากให้ทุกคนเปิดเข้าไปฟังด้วยนะครับแล้วก็มีผลงานอีกมากมายให้รอติดตามนะครับยังไงก็รอติดตามที่ Star Hunter Entertainment นะครับผม
สวัสดีปีใหม่ในไมค์
5 4 3 2ครับสวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นไปไหนมาไหนก็ขอให้ระมัดระวังนะครับจะกลับบ้านกลับช่องนะ
ครับแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับเพราะว่าปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นปีที่แบบค่อนข้างยากนะครับก็อยากให้ทุกคนไปไหนก็พกเจลล้างมือแล้วก็ดูแลสุขภาพ
ใช่การจะตกนะครับ มีความสุขมากครับ